ปัญหาการสั่นของรถตัดหญ้าใบวายหลักๆก็จะมาจากการตั้ง balance ของโรเตอร์ไม่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการตั้ง balance โรเตอร์กันค่ะ ในการเช็ค balance ของโรเตอร์ อันนี้อึ่งจะใช้เพลาสองเส้นนะคะ ตอนแรกเราก็จะตั้งระดับน้ำที่โต๊ะก่อน แล้วก็มาตั้งละเอียดที่ตัวเพลาอีกทีหนึ่งค่ะ ของเพลาอึ่งก็จะใช้ระดับน้ำตั้งแยกแต่ละเส้นก่อน เสร็จแล้วก็จะเช็คระดับน้ำของ เพลา หน้าแล้วก็หลังค่ะ หลักการในการทำ balance นะคะ ก็คือเราจะต้องทำให้ ชุดโรเตอร์มันมีน้ำหนักที่สมดุลกันนะคะ ไม่ไม่ให้มันหนักไป ข้างใดข้างหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเกิดการแกว่งนะคะ แล้วก็จะทำให้ มันสั่นเวลาที่เราตัดหญ้า แล้วก็จะทำให้ลูกปืนมีอายุใช้งานที่สั้นลงค่ะ ค่ะในการเช็ค balance อึ่งก็จะแบ่งโรเตอร์ออกเป็นแปดส่วนนะคะ แล้วเราก็เช็คไปทีละส่วน วิธีเช็คเราก็จะ จับ นิ่งๆนะคะ แล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วเราก็ดูว่ามันนิ่งหรือว่ามันหมุนไปทางไหนนะคะ นะคะ จับแล้วก็ปล่อย นี้เบอร์หนึ่งนะ เบอร์สองก็จะนิ่งๆนะคะ ค่ะ แล้วก็เช็คเบอร์สาม ก็เช็คไปทีละเบอร์นะคะ แล้วก็เบอร์สี่ เบอร์ห้า นี้เบอร์หกก็จะนิ่งๆนะคะ นี้เบอร์เจ็ด ท้ายนะคะ เบอร์แปด ค่ะ เดี๋ยวเพื่อให้ดูง่ายอึ่งก็จะ fix ตำแหน่งหกกับสองไว้ในแนวนอนนะคะ แล้วก็จะเห็นว่า เบอร์เจ็ด แปด กับหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้น้ำหนักจะมากกว่า สาม สี่ ห้า นะคะ วิธีปรับ balance เราก็จะเอาน้ำหนักนะคะ ไปถ่วงที่เบอร์หกนะคะ แล้วก็ทำการเช็คซ้ำ อีกรอบหนึ่งค่ะ นี้เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ด ก็เบอร์แปดค่ะ อันนี้มันก็จะ สมดุลกันแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำโครงครอบแล้วก็จะลอง test การสั่นดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะ เราพบกันคลิปหน้าค่ะ